จากวันนั้น เธอกับฉันไม่เข้ากันสักอย่างไม่รู้ว่ายังไง
พอยิ่งพบยิ่งได้คุยยิ่งไม่รู้เป็นอะไร โลกนี้มันเปลี่ยนไป
รู้สึกมันวิวเมื่อมองตาเธอ
รู้สึกแอบเพลอคิดไปไกล ทำไมไม่รู้
หัวใจเหมือนมันบอกว่าฉันรักเธอ
ใจทั้งใจล่องลอยไปทุกครั้งที่เจอหน้าเธอ เปลี่ยนจากความใกล้ชิดกันเสมอจากที่ไม่ใช่เธอวันนี้ใช่เธอ
ซารางเฮ
สนับสนุนโดยไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์
ที่เคยฝัน ในวันนี้ไม่สำคัญสักอย่างเธอนั้นคือเรื่องจริง
จากวันนี้จะมีเพียงความคิดถึงความใส่ใจ สองเราจะมีกัน
ฮะ
หมดตู้เลยเหรอ
เออสิ เหลือแต่น้ำเปล่าไว้ให้เนี่ย
เฮ้ย
รู้สึก
แล้วแบบนี้เนี่ย
เพลอคิดไปไกล
แกมาห้องฉันเนี่ยแล้วเขาจะไม่ตามมายึดของในตู้เย็นฉันหมดเลยเหรอ
จะไม่รู้เหรอ แกก็รักษาสมบัติของแกเองดีวะ เออนี่ ฮามิซื้อของกินไม่ให้ฉันนะ
ทั้งใจ
แต่เขาไปหมดเลยว่ะ
ไปทุกครั้งที่
แถมยังต่อว่าฮามิว่าจุนจ้านไม่เข้าเรื่องอีก
เปลี่ยนจากความใกล้ชิดกัน
นี่ ฮามิร้องโห่ไปเลยวะ
จากที่
เขาทำแบบนั้นเหรอ
เออดิ ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะแกรู้ไหม ถ้าแกไม่ปากโป้งบอกพี่พี่กรณ์เนี่ย เขาคงไม่ส่งยาย แม่มดนี่มาหรอก
คือฉันเนี่ยก็แค่อยากจะช่วยแก้ปัญหาให้แก
แต่มันกลับเพิ่มมาหาฉันว่ะ ฉันทนไม่ไหวหรอก ยายผู้หญิงคนเนี้ยต้องกลับไทยเร็วที่สุด
ใจ
แกอย่าลืมสิ
ล่องลอยไปทุกครั้ง
ถ้าเขากลับ แกก็ต้องกลับ
หน้าเธอ เปลี่ยนจากความใกล้ชิด
ไม่หรอก ถ้าเขาไม่อยากกลับไทยนะ ฉันนี่แหละ จะทำให้เขากลับไทย
แล้วฉันจะคอยดู
คุณกรณ์กัน นี่ดิฉันเองนะคะ คุณกรณ์กัน เฮ้ย คุณกรณ์กัน เฮ้ย เขาไปไหนของเขาอะ
ว่าไงนะครับ ไอ้กรการหายตัวไปเหรอ
ดิฉันไปเคาะประตูห้องเขาแล้วนะคะแต่เขาก็ไม่ยอมตอบเลยอะเลยเข้าไปดูในห้องปรากฏว่าเขาก็ไม่อยู่แล้วอะ
เดี๋ยวนะ แล้วคุณเข้าไปห้องไอ้การมาได้ยังไงครับ
ฉันเคยขอคีย์การ์ดสำรองไว้กับผู้ที่ดูแลนะคะเพราะว่าฉันน่ะเป็นผู้จัดการของคุณกรณ์กัน
ไล่การไม่รู้ไหมเนี่ยว่า คุณเข้าห้องมันได้อะ
นั่นมันไม่ได้เกี่ยวกับคำถามของดิฉันเลยนะคะ คือฉันอยากรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่กับคุณหรือเปล่าอะ
อืมเปล่านะครับ <laughs> คือผมเพิ่งตื่นเหมือนกัน
แล้วเขาไม่ได้บอกคุณเหรอคะว่าเขาจะออกไปไหนอะ
ไม่ทราบเลยครับ
เขาก็ไม่ได้บอกกับฉันเหมือนกันอะ แย่จริงๆเลย นี่ คุณรู้หรือไม่รู้กันแน่เนี่ย
<laughs> ไม่รู้ครับ ไม่รู้อะไรเลยจริงๆครับ
งั้น คุณช่วยโทรหาเขาหน่อยได้ไหมอะ เผื่อว่าถ้าเขาเห็นเบอร์คุณอะเขาอาจจะบอกว่าเขาอยู่ที่ไหนก็ได้
ได้ครับ มันปิดเครื่องครับ
แย่จริงๆเลยเพื่อนคุณอะ งั้น คุณลองโทรหาเพื่อนของคุณอีกคนนึงสิฮามิน่ะ
อ๋อ ตกลงครับ ลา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  ลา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  อ้าว ก็โทรติดนะครับแต่อยู่ดีสายหลุดไปซะงั้น
แสดงว่าเขาตัดสายคุณ สองคนนี้เนี่ยอาจจะอยู่ด้วยกันแน่ๆเลยค่ะ
หิวแล้วกัน
นี่ไง
ไหน
เยอะแยะเนี่ย
นี่นี่เอานี้เอานี้
อ่ะ
นี่นี่เป็นไง
กี่แคลอรี่อะ
สามร้อยห้าสิบแคลอรี่
อ้วนนั้นน่ะ
กินเยอะๆเลย
ไปซื้อมาเยอะ
ไป
ไปแต่เช้าเลยเหรอลูก
ใช่ครับแม่เดี๋ยวไม่ทันครับ
อืม ก็ไหนบอกไม่ชอบออกตอนเช้าไงแล้วมันติด
อืม คือว่า ถ้า ผมไปช้าเนี่ยเดี๋ยวมันจะสายครับ ครับไปแล้วครับแม่สวัสดีครับ
โชคดีลูก
ทำไมก่อนการไม่ยอมมาซ้อมวะ
ฉันนี่เครียดกับเขาจริงๆเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราบอกว่าเขาป่วยดีไหมครับ
ป่วยเป็นอะไรเหรอคะ
ก็เป็นไข้ก็ได้
เป็นไข้ ทานยาลดไข้ก็หายแล้ว อย่างน้อยอ่ะก็ควรจะโผล่หน้าออกมาให้เขาเห็น แล้วค่อยลาป่วยก็ยังดีอ่ะ
เอออย่างนั้นบอกว่าท้องเสียดีไหมจะได้ไม่มีแรงมาไง
ทีนี้ไปกินอะไรมาอีกเหรอคะถึงได้ท้องเสีย ที่เกาหลีเนี่ยเขามีส้มตำปูปลาร้าเหรอ
ก็ แหมอย่างอื่นก็ได้นี่ครับอย่างเช่นพวกผักดองเนี่ยคนเขาก็เตือนไว้กันเยอะนี่
คุณรู้จักพินอคคิโอไหม
พินอคคิโอเหรอ รู้ครับ
ดิฉันไม่ชอบโกหก เพราะเวลาที่เราโกหกเนี่ย เราก็จะโกหกไปเรื่อยๆ เหมือนจมูกพินอคคิโอไงคะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะบอกเขาว่ายังไงล่ะครับ
ก็บอกไปตามความจริงสิคะ ว่าอยู่ดีๆเขาหายไปไหนก็ไม่รู้อะ
นี่คุณพลอยขวัญถ้าเราบอกไปแบบนั้นเนี่ย กันจะไม่มีปัญหาหรอครับ
ดิฉันก็อยากจะรู้วิธีการแก้ปัญหาของเขาเหมือนกัน แล้วเราค่อยช่วยเขาทีหลัง
กี้เลย อันนี้อร่อย ทำไม่ว่าอันนี้ก็อร่อยนะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
อืม ก็ทานอาหารเช้ากันไงคะ นี่กำลังทานขนมอยู่เหลือตั้งเยอะน่ะ มากินด้วยกันไหม
ไอ้กันนี่แกทำอะไรของแกเนี่ย
ก็มันหิวเมื่อคืนกินแต่ผักอะ
อืม
เช้ามาก็เลยหมดแรงอะ ก็แค่อยากหาอะไรเพิ่มพลังงานสักหน่อย
แต่นี่มันไม่ดีต่อตัวคุณเลยนะคะ คุณรู้ไหม ว่าเนี่ยกี่แคลอรี่
ไม่ได้อ่าน แค่รู้มันอร่อยมาก เออนี่ ผมกะว่าจะเหลือให้คุณกินสักหน่อยอะแต่อย่างว่านะมันอร่อยจนผมกินซะหมดเกลี้ยงเลย
นี่คุณกรกัน
นี่คุณอยู่เลยนะ
คุณกรกันหยุดก่อน คุณรู้ไหม ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันส่งผลเสียต่อตัวคุณเอง ฉันมาเพื่อช่วยแก้ปัญหาให้คุณ คุณช่วยให้ความร่วมมือหน่อยสิคะ
คำก็ปัญหาสองคำก็ปัญหา คุณรู้ไหมปัญหาผมคืออะไร ก็คือตัวคุณไง นี่ คุณเก่งมาจากไหน ผมจะบอกอะไรให้นะ คุณก็ไม่ได้รู้อะไรไปมากกว่าผมหรอก ผมไม่ใช่เด็กๆนะ ผมรู้อะไรเป็นอะไร และผมจะบอกอะไรคุณให้นะ ต่อจากเนี้ยผมจะไม่ทำในสิ่งที่ผมไม่ชอบเด็ดขาด
ฉันอยากรู้จริงๆเลย คุณรู้จักคำว่าศิลปินบ้างไหม คนที่เขาเป็นศิลปินอะนะ เขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง รักอิสระ ไม่ชอบให้ใครมาจู้จี้หรือกฎเกณฑ์ มันทำให้เขาไม่มีสมาธิในการทำงาน ฉันว่านะ ที่คุณมาเนี่ย คุณไม่ได้ช่วยกันเลยสักนิด แต่มาสร้างปัญหาให้เขาต่างหาก และอีกอย่างหนึ่งอะนะ คุณอะเคยรู้บ้างไหมว่ากันเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร ถ้าคุณไม่รู้เนี่ย คุณก็ควรจะเรียนรู้มันซะก่อน ไม่ใช่มาบังคับจิตใจกันแบบนี้
นี่ฮามิ
ฉันว่ามันไม่ถูกต้องเลยนะ
พอได้แล้ว เดี๋ยวจะไปกันใหญ่
เขาทำกับกันเกินไป
หรือว่าฮามิอยากจะทำลายทุกอย่าง
ใจ
ขืนคุณยังเป็นอยู่อย่างเงี้ยฉันก็อาจจะขอให้คุณได้พักเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าคุณจะเป็นปกตินะคะ
ก็คุณนั่นแหละทำผมผิดปกติ
กันเสมอจากที่ไม่ใช่เธอวันนี้ใช่เธอ